สวัสดีครับ LOFT MODIFY ครับ เต้ LOFT MODIFY ครับนานๆเจอกันทีฮะวันนี้ควบคู่สองคัน นะครับทำคลิป เอาให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับสำหรับ Ford Everest แล้วก็ Ford Ranger นะครับสองสไตล์ในหน้าเดียวกันนะครับสำหรับชุด Wide Body เนี่ยฮะคันนี้เป็น Everest จากเกาะสมุยนะครับทำชุด Wide Body ล้อยางครบเซ็ต เนี่ยสวยงามสีขาวมุกตัวใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ล้อออฟโรดสเปคล้อคือล้อขอบ ยี่สิบ กว้าง สิบสองลบสี่สิบสี่ นะครับ ยาง สามจุดห้า ห้าห้า ยี่สิบ เป็นยาง เอ ที นะครับยี่ห้อแอม เนี่ยจอดคู่กันเลยนะครับจอดคู่กันเลย วันนี้ต้องรีบทำคลิปนิดนึงครับ พอดีล้างรถจะส่งลูกค้าวันนี้ครับ แต่ว่านี่ฮะ มาแล้วครับตามนัดนะครับฝน ก็เลยต้องรีบทำคลิปหน่อยครับ นี่บรรยากาศหน้าร้าน ช่วงบ่ายๆครับ ตอนนี้บ่ายสามโมงสี่สิบห้านาทีนะครับ นี่รถ ก็มีทั้งยกสูง ห้า นิ้ว หก นิ้วนะครับ เป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตัว Ranger หรือว่าจะเป็น บรรดายก สอง นิ้วนะครับ อยู่ข้างใน ล้อยางมีบริการครบเซตครับนะ นี่ครับ เห็นแวบๆด้านหลังเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ หน้า ใส่ Everest นะครับ จะเป็นหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เดี๋ยวรอรีวิวคลิปต่อไป อันคลิปนี้ดูนี่ก่อนครับ เนี่ยสวยงามครับ คุณภาพอีกแล้วฮะสำหรับ LOFT MODIFY จัดให้นะครับ ทุกภาคนะครับ มาทำอยู่นี่ฮะนี่เกาะสมุยครับ คันสี บรอน Ranger นั้นจากจังหวัดระนองนะครับ เนี่ยจัดทุกอย่างครับชุด body part ล้อยางช่วงล่างครบ นะเราวนไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับ คันนี้เป็นสีขาวมุก สองพันยี่สิบเอ็ด รถอยู่ที่เกาะสมุยครับ รอๆแบบนี้ฮะ wide body ก็ความกว้างของ wide body จะยื่นออกมาประมาณ สาม นิ้วนะครับ จากตัวรถนะ เพราะฉะนั้นใส่ล้อลบ สี่สิบสี่ นั้นทำให้ดูกว้างขึ้น ก็คือเข้ารูปนะฮะ ง่ายๆเนี่ยป้ายแดงไม่มีป้ายหรอกครับ ไม่ใช่ป้ายแดงด้วยซ้ำไป นะไม่มีป้าย สีขาวมุกครับตัวใหม่ ก็สวยงามอีกหนึ่งคันนะเดี๋ยววันนี้ส่งลูกค้า นะครับ แล้วก็มารับผมว่าก็คงจะเปียกฝนนะฮะ เราอุตส่าห์ล้างให้อย่างดีเลย นะครับ ไม่รอดฝนนะหน้าหนาว ไม่มีฝน หน้าร้อน ดันมีฝนนะครับ ส่วนหน้าฝนไม่รู้จะมีฝนหรือเปล่า นี่ฮะ LOFT MODIFY รังสิตครับ ใครที่สนใจชื่นชอบ Ford Everest Wide Body นะ ใครมี Wide Body ใครมีอ่าใครที่ชื่นชอบ Wide Body ใครมี Everest อยากทำ Wide Body เรียนเชิญนะครับ สเปคนี้ล้อยางโหดๆขอบ ยี่สิบ กว้าง สิบสอง ลบ สี่สิบสี่ ยาง สามจุดห้า ครับ ใส่ได้นะครับใน body wide body แบบนี้ฮะ นี่ครับ เดี๋ยวดูด้านหน้าตรงๆกันนะ หน้าตรงหน้าตรงครับนี่ด้านหน้าก็จะมีไฟตัว C ให้แบบนี้เลย นะครับ Ford Everest เรียบร้อยนะครับมาดูเจ้า Ranger มาดูเจ้า Ranger กัน Ranger คันนี้สีบรอนซ์นะปี สองพันสิบห้า สามจุดสอง ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ แรกเริ่มเดิมทีแล้วนะฮะเจ้าของจะจะทำไปลากเรือนะครับจะทำเป็นทรงแบบออฟโรดนะครับมี roll bar ราวหลังคาต่างๆ นะครับแต่ มาคุยกันแล้วก็คือถอดออกหมดครับ ราวหลังคา roll bar ถอดออกหมดนะครับทั้งสองชิ้นไม่ใช้ครับถอดออกเลยทำเป็นทรง on-road ครับ ยกสองนิ้วช่วงล่างเป็นโช้คอัพ บี พี ห้าสิบเอ็ด จากโอแมนอีมูครับปีกนกออปชั่น นะครับปีกนกออปชั่น แล้วก็ ล้อจิ๊กซอว์ ยางสามสองห้า ห้าสิบ ยี่สิบสองครับชุด wide body รอบคันฝากระโปรงนะฮะไฟเบอร์ทั้งชิ้นขึ้นใหม่ ไฟสิว F Sport ครับสีส้มๆที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ด้านหน้าตรงกระจังอ่านี่ครับ จากจังหวัด ระนองครับเนี่ยดูได้เลยครับบันไดข้างจากออปชั่นครับเวอร์ชันสอง เดี๋ยวดูล้อกันหน่อย นี่ครับ ล้อจิ๊กซอว์นะครับฮอตไฮลบห้าสิบห้าครับ ยี่สิบสองคูณสิบสองออฟเซ็ตลบห้าสิบห้าครับปีกนกออปชั่น สีค้อนโลโก้ฟ้าครับฝาโนไดสีฟ้าครับเนี่ย โช้คอัพ บี พี ห้าสิบเอ็ด เห็นด้านในไหม นี่ครับโอแมนอีมู ชุด wide body รอบคันครับ หล่อมากๆนะฮะใครที่ชื่นชอบหรือใครที่สนใจอยากตกแต่งแบบนี้ครับเรียนเชิญเลย นะครับปรึกษาได้ที่หน้าร้านหรือโทรเข้ามาก็ได้ครับ แอด ไอ ดี ไลน์ หรือว่า ไลน์ Official นะครับเรามีนะ นี่ครับด้านข้างก็มีลูกค้ามาดูรถกันเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวรอรับรถกันแล้วก็เอาไปหล่อกันอ่าขาดสติกเกอร์ครับเรามีสติกเกอร์ร้านนะครับใครที่สนใจก็อยากได้แวะมารับเลยให้ฟรีนะครับสำหรับสำหรับ เอฟ ซี ด้านหลังมีข้อฝาท้ายโลโก้ Ford ครับกันชนท้ายเป็นออปชั่น นะครับ sporty หัวลากครับหรือปากนกแก้วไฟท้ายวีแลนครบครบนะครับครบครบ เร็วนิดนึงฮะเพราะผมกลัวฮะไม่กลัวอะไรผมกลัวฝนนะเพราะว่าจะขยับรถลูกค้าเข้าร่ม นะครับมืดมาละ อ่าใครที่ชื่นชอบหรือใครที่สนใจงานสไตล์ Loft Modify ก็เรียนเชิญที่หน้าร้านได้เลยนะครับคลิปนี้ อยากรู้อยากสอบถามอะไรนะครับเรียนเชิญหน้าเพจได้เลยครับหรือ แอด ไอ ดี ไลน์ Loft Modify ก็ได้นะฮะ นะฮะหรือเข้ามาในเพจ inbox เข้ามาทางเพจเรามีแอดมินคอยดูแลคอยตอบอยู่ตลอดเวลานะครับ ฝากอีกหนึ่งคลิปนะครับผลงานจากทางเราครับ Loft Modify รังสิตครับอยู่รังสิตคลองหนึ่งสะพานแดง นะฮะเดินทางมาง่ายไปมาสะดวก ใครที่ชื่นชอบแบบนี้เรียนเชิญหน้าร้านได้เลยครับวันนี้ผมเต้ Loft Modify นะครับ ลาแล้วฮะฝนมาแล้วครับลมเริ่มมาแล้ว ต้องขยับรถเข้าร่มก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับผม